ค่ะเขาไม่น่าใช่ ล้างอนุสัยรอบที่ผ่านมานี่นะคะ ตอนกลับมาก็ยังไม่รู้สึกอะไรแต่เรา ก็ยังเพียรปฏิบัติอยู่เรื่อยๆมา แล้วก็สภาวะอารมณ์ที่ว่า เราเคยโกรธเนาะเคยไม่ชอบใครบางคน เนี้ยค่ะแล้วก็พอเห็นหน้าเขาแล้วก็รู้สึก หดหู่ใจ อกุศลขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะก็คืออคติอะเนาะแล้วก็คิดไม่ดีอะไรประมาณเนี้ยค่ะ พอกลับมารอบเนี้ยค่ะอารมณ์ความรู้สึกนั้นพอเจอเขามันไม่มีเลยค่ะแม่ มันหายไปแล้วก็จากที่เคยแบบเธอไม่คู่ควรนะเธอไม่ควรได้แบบนี้นะ มันก็หายไปกลายเป็นว่าเราอะรู้สึกยินดีกับเขารู้สึก แล้วก็อโหสิกรรมให้แล้วก็รู้สึกว่างๆค่ะ ไม่ได้โกรธหรือไม่ได้ชอบไม่ได้อะไรก็คือเฉยๆไปเลยแล้วก็รู้สึกมีเมตตามากขึ้น อันนี้ก็คือได้สภาวะจากที่แต่ได้ตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่รู้สึกว่าไม่ได้เองแน่นอน มีความรู้สึกว่าครูพ่อใหญ่ช่วยแน่นอนค่ะรู้สึกได้เลยว่า สภาวะนี้เพราะว่าทุกครั้งที่เขามาเนี่ยเขาจะมาเดือนละครั้ง เราเจอหน้ากันเนี่ยเราจะรู้สึก เหมือนไม่อยากเจอหน้าไม่อยากเห็นหน้ามันจะรู้สึกตังหงิดตักใจอะไรประมาณนี้ค่ะรู้สึกอัตตา แต่พอรอบเนี้ยค่ะ ไม่เป็นค่ะ ไม่เป็นแล้วก็ ดีแล้วเขาก็พอสภาวะเราเปลี่ยนเขาก็เปลี่ยนค่ะเขาก็มาพูดดีด้วยมาคุยดี จะหลบต่างคนต่างหลบหน้ากัน จะไม่เจอหน้ากันค่ะแล้วก็ จะพูดจะน้อยมากค่ะ น้อยมากจริงแต่รอบนี้คือเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนด้วยสภาวะเราคือ จริงๆมันเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่เดือนที่แล้ว มันยังไม่ได้หมด แต่รอบนี้หมดจริงๆหมดแบบไม่มีคือนึกถึงก็ไม่ได้รู้สึกอะไร แล้วก็ยินดีทุกครั้งที่เขามีความโชคดีที่เขาสำเร็จอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ที่เขาแบบมีเรื่องราวอะไรดีๆมาหรือว่ามีเรื่องราวไม่ดีเมื่อก่อนเราจะซ้ำเติมไง นั่นแหละสมควรอะไรประมาณนี้เมื่อก่อนแต่เดี๋ยวนี้คือแบบ เขาเจอเรื่องราวไม่ดีเราก็นิ่งเฉยไม่ได้ คือไม่ได้อะไรต่อ คือเราวางได้ว่างจริงๆคือไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรเลยคือมันขาดจริงๆค่ะมันหลุด จาก ค่ะจากที่เราเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรได้ไหมคะ
อืม ก็
เออ
ตัวตนไง
มันเรารู้สึกว่ามัน
อัตตาตัวตนไงก็อัตตาตัวตนขันธ์ห้าแหละก็ที่เมื่อวานที่เราคุยกันในไลฟ์นั่นแหละอันเนี้ยสภาวะนี้แหละ
ใช่ ใช่เรารู้สึกมันหลุดจริงๆค่ะ
สภาวะที่ ใช่สภาวะที่
ไม่ได้มีตัวตนกับเขา
พี่แตมโพสต์ไปที่ว่าฉากหลังเป็นโฉนดที่ดินนั่นแหละนั่นน่ะก็คือว่าเนี่ยที่มาสเตอร์ทบทวนให้น่ะนั่นแหละก็คือสภาวะนั่นแหละที่เธอได้เนี่ย
ใช่ใช่
สติเอง
มันเข้าใจ
โน้มกุศล
เข้าใจ
จากครูเอ็มเอ็มด้วยค่ะ
น้องกุศลค่ะ
ใช่ใช่
เข้าใจที่อุดรที่พี่อุดรแชร์ว่าที่เราเคยติดค้างอยู่แล้วนึกถึงทีไรมันจะติดอยู่ที่ใจอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้มันไม่มีจริงๆมันหลุดจริงๆการล้างอนุสัย
อืม
ที่พ่อครูทำให้ รอบที่แล้วอะค่ะเนี่ยที่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะที่เราไปกัน
อืม ใช่ แล้วรอบเนี้ย
รู้สึกโหแบบ
แล้วรอบเนี้ยทุกคนจะเข้าถึงคำว่ารวยรัดรวยเร็ว รวยรวดรวยรวบเนี่ยสภาวะเนี่ย
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้นี้ที่ท่านนำพาค่ะ
อืม
มันพูดไม่ได้จริงๆค่ะมันไม่รู้ว่ายังไงแต่ มันบอกไม่ถูกมันเป็นอารมณ์ มันไม่ใช่ มันบอกไม่ถูกค่ะมันไม่ได้
อืม
มันไม่รู้จะพูดยังไงคือมัน รู้สึกเหมือนไม่มีเหตุผลไม่มีอะไรเลยมันก็เฉยๆไปเลยอะค่ะ ก็คือมัน
อืม
เฉยๆไปเลยแต่แบบแต่ไม่รู้อารมณ์คือมันเหมือนไม่มีอะไรติดอยู่ในใจเราอะค่ะแม่
อืม
มันอารมณ์นั้นไม่มีทั้งสุขทั้งทุกข์ไม่มีอะไร
อืม
มันเฉยๆไปเลยอะค่ะ
อืม อืมอืม
มัน เฉยเหมือน
อืม
เราไปอยู่อีกที่หนึ่งอะแต่เรายังอยู่ที่เดิมอะค่ะแต่อารมณ์เหมือน
อืม
แต่เราบอกไม่ถูก เราก็ไม่รู้ว่าจะเรียกมันว่าอะไร
อืม อืม
ใช่ใช่ค่ะไม่ได้สุขแล้วก็ไม่ได้ทุกข์
อืม
แต่ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไร
อืม อืมดีงามดีงาม
ขอบคุณ
โอเคโน้มกุศลโน้มกุศล MSR ว่างโน้มเก็บกุศลเนาะ โน้มเก็บกุศลแล้วก็สาธุในบุญเนาะ